الحمد لله الحمد لله الملك العلام جعل يوم الجمعة سيد الأيام وقدمه هدية خاصة بأمة الإسلام وأشهد أن لا إله إلا الله ذو الجلال والإكرام سبحانه وتعالى لا تأخذه سنة ولا ينام وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام ودعا إلى شريعة تطهر الأرواح والأجسام اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام وعلى التابعين لهم بإحسان ما دامت الأيام والأعوام. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. พี่น้องศรัทธาชนที่เคารพรักทุกท่าน ขอเราท่านทั้งหลายได้ยืนหยัด อยู่บนจุดยืนอันมั่นคงของพวกเรา จุดยืนที่ตั้งมั่นอยู่บนความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริง โดยการประพฤติปฏิบัติ ในสิ่งต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงใช้ และออกห่าง ยุติ ไม่เข้าใกล้ไม่เกี่ยวข้อง ในทุกสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม ท่านพี่น้องที่เคารพรักครับ เป็น ความโชคดีของพวกเรา ที่เป็นอุมมัต ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่พวกเรานั้นได้รับ สิ่งพิเศษต่างๆมากมายจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งพิเศษที่ใกล้ตัวเราที่สุดในขณะนี้ ที่เรามานั่งร่วมชุมนุมกันอยู่ในมัสยิดสถานแห่งนี้ นั่นก็คือการได้มีโอกาสละหมาดวันศุกร์ หรือศอลาตุลจุมุอะห์ มันเป็นของขวัญอันล้ำค่า ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงประทานมา ให้กับพวกเราที่เป็นอุมมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นการเฉพาะ สาเหตุที่พระองค์ได้ทรงประทานเรื่องของการละหมาดวันศุกร์ พร้อมกับความเลอเลิศของวันศุกร์ให้กับพวกเราเป็นการเฉพาะนั้น ก็เนื่องจากว่า พวกเราเป็นประชาชาติสุดท้าย ของโลกดุนยาใบนี้ เป็นประชาชาติที่จะเป็นตัวอย่างให้กับประชาชาติอื่นๆเพราะฉะนั้น ด้วยปรัชญาอันนี้ของอิสลาม จึงได้มีการบัญญัติในเรื่องของ การละหมาดวันศุกร์ขึ้นมา เพื่อว่า จะเป็นสื่อเป็นเครื่องมือ อย่างหนึ่งที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับอิสลาม ละหมาดวันศุกร์ถือเป็นชีอะห์ เป็นสัญลักษณ์ของอิสลาม ที่เมื่อมุสลิม กลุ่มใดไปอยู่กันเป็นกลุ่มๆแล้ว จำเป็นจะต้องมีการจัด ละหมาดวันศุกร์ขึ้นมา เพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์อันยิ่งใหญ่ของอิสลามตรงนี้ มันเป็นสัญลักษณ์ที่ ชาวคัมภีร์ คือชาวยะฮูดและก็ชาวนาซอรอทั้งหลายเขามีความอิจฉา ที่พวกเขาไม่มีเหมือนกับเรา อัลลอฮ์ต้องการจะให้วันศุกร์และการละหมาดวันศุกร์นั้น เป็นสะพานที่จะเชื่อม ร้อยหัวใจของบรรดาเหล่า อิสลามิกชนทั้งหลาย เข้าเป็นหัวใจดวงเดียวกัน มีความเป็นเอกภาพ มีการประสานความรักและความผูกพันให้เกิดขึ้น ระหว่างกัน และที่สำคัญก็คือจะเป็นสิ่งที่จะมาสร้างเสริมพลัง และก็ศักยภาพของความเป็นประชาชาติมุสลิม ท่านพี่น้องที่เคารพรักครับวันศุกร์เราทราบว่าเป็น วันที่ประเสริฐที่สุด เป็นไซยิดุลอายาม เป็นอะซอมุลอายาม เป็นนายของบรรดาวันทั้งหลายและเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในรอบสัปดาห์ไม่มีวันใดที่จะมีความประเสริฐยิ่งไปกว่า วันศุกร์ ด้วยเหตุนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้ฟังว่า พวกชาวคัมภีร์ทั้งหลายเนี่ย ชาวยะฮูดีและนาซอรอเขามีความอิจฉาพวกเราอย่างยิ่ง ท่านได้กล่าวว่า ลายะซุดูนะนาอะลาชัยอิน อะลายะซุดูนะนาอะลายะมิลจุมุอะติ พวกเขาเหล่านั้นคือพวกยะฮูดี และก็ชาวนาซอรอ เขาไม่ได้มีความอิจฉาพวกเราบนสิ่งใดที่จะมีความ เหมือนยิ่งกว่าการอิจฉา ต่อพวกเราที่มีต่อการ ที่มีต่อวันศุกร์ วันศุกร์ไหนอัลลตีฮาดานัลลอฮุลานาวะฎัลลูอันฮา วันศุกร์ซึ่งเป็นวันซึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ฮิดายะห์กับพวกเรา ในขณะที่พวกเขานั้นหลงผิดหลงทางจากวันศุกร์ พวกเขาไปใช้วันอื่นเป็นวันชุมนุมเป็นวันเฉลิมฉลองของเขา เราจะเห็นว่าพวกยะฮูด วันสำคัญของเขาในรอบสัปดาห์ก็คือวันเสาร์ ส่วนนาซอรอ วันสำคัญของเขาก็คือวันอาทิตย์ อันนี้พวกเขาหลงทาง วะฎัลลูอันฮา เขาหลงทางเขาไม่รู้ความสำคัญของวันศุกร์ วะอะลัลกิบละติลลตีฮะดานัลลอฮุละฮาวะฎัลลูอันฮา และพวกเขาอิจฉา พวกเรา ในเรื่องของกิบละห์ ในเรื่องของทิศที่เราจะพร้อมใจกันหันไปสู่มันในขณะที่เรานมัสการกราบไหว้พระผู้เป็นเจ้าของเรา วะฎัลลูอันฮาพวกเขาเหล่านี้ก็หลงทางอีกเหมือนกัน ไม่มีกิบลัตของพวกเขาเหมือนกับกิบลัตของมุสลิม วะอะลาเกาลินาคัลฟัลอิมามิอามีน และประการที่สามที่พวกเขาอิจฉาก็คือ คำพูดของพวกเราที่เราพร้อมเพรียงกันกล่าวหลังจากอิหม่ามอ่านฟาติฮะห์จบ ด้วยคำว่าอามีน สามสิ่งนี้คือสิ่งที่ ชาวคัมภีร์เขามีความอิจฉาต่อเรา เพราะฉะนั้นวันศุกร์ที่มีการละหมาดจึงเป็นเสมือนหนึ่งกับเป็น วันประชุมของประชาชาติมุสลิม ประจำสัปดาห์ ที่จะเกิดขึ้น เป็นวันอีดประจำสัปดาห์ดังที่หะดีษของท่านนบีบอกว่าอินนะฮาดัลเยามะอีดุนญะอะละฮุลลอฮุลิลมุสลิมีน เป็นวันอีดเป็นวันที่เฉลิมฉลองหลังจากที่ได้มีการปฏิบัติศาสนกิจมาอย่างหนักหน่วงตลอด7วันที่ผ่านมา เพราะ7วันที่ผ่านมานั้นทุกคนได้ละหมาด5เวลา ทุกวันทุกวันทุกวันจนกระทั่งถึงวันศุกร์มันก็เป็นวันเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองในความสำเร็จที่เรานั้นได้ละหมาดครบถ้วน5เวลาตลอดทั้งสัปดาห์ ก็เลยมีการชุมนุมกันเป็นการประชุมนุมประจำเมือง ซึ่งการชุมนุมของประชาชาติอิสลามอัลลอฮ์ได้กำหนดมาเป็น ระยะระยะเป็นกลุ่มๆเป็นช่วงๆนะเราจะเห็นได้ว่ามีการตราบัญญัติเรื่องของการละหมาดญะมาอะห์ นั่นแปลว่าให้มีการชุมนุมกันประจำวัน มาเจอกันที่มัสยิดได้ละหมาดญะมาอะห์ร่วมกัน แล้วก็มามีการชุมนุมประชาคมมุสลิมประจำสัปดาห์นั่นคือการละหมาดวันศุกร์ ได้มาพบกันได้มาเจอกันได้มาสลามกันถามไถ่ ทุกสุขกัน ท่านพี่น้องครับ เรามีการชุมนุมประชาคมมุสลิม ประจำปี นั่นก็คืออีดิลฟิตรีกับอีดิลอัฎฮา และเลยจากปีไปแล้วเป็นการชุมนุมสากลทั่วโลก นั่นก็คือการประกอบพิธีอุมเราะห์และพิธีฮัจญ์ มันมีปรัชญาที่ซ่อนเร้นอยู่ลึกๆต้องการที่จะเสริมสร้าง พลังและศักยภาพให้กับประชาชาติมุสลิม ด้วยเหตุความสำคัญตรงนี้ท่านพี่น้องครับ มันจึงกลายเป็นประเด็นทางฟิกห์ขึ้นมา ทางศาสนบัญญัติทางนิติบัญญัติขึ้นมาว่า เมื่อมีการละหมาดวันศุกร์ ในเมืองหนึ่งเมืองใดหรือในท้องที่ใดท้องที่หนึ่งแล้วเนี่ย จะอนุญาตให้มีการละหมาดวันศุกร์ในท้องที่นั้นขึ้นอีกเป็นแห่งที่สองหรือไม่ บรรดานักวิชาการได้มีความเห็น หลากหลาย แต่เป็น ความหลากหลายที่ตั้งอยู่บนพื้นฐาน แห่งหลักฐานด้วยกันทุกฝ่าย แต่ทัศนะที่ เป็นทัศนะที่มีน้ำหนัก ที่เห็นสอดคล้องกัน นะครับทั้งสี่มัซฮับ ก็คือว่าไม่อนุญาตที่จะมีการจัดตั้งละหมาดวันศุกร์ ในท้องถิ่นเดียวกันในเมืองเดียวกัน มากกว่าหนึ่งวันศุกร์มากกว่าหนึ่งแห่ง อันนี้เป็นทัศนะที่ มีน้ำหนักที่สุด ยกเว้นกรณีที่ มีความจำเป็น ที่จะต้องไปจัดตั้งการละหมาดวันศุกร์แห่งใหม่ ซึ่งความจำเป็นอันนี้ นักวิชาการก็ได้สรุปออกมาก็มีหลายเหตุหลายผลด้วยกัน เช่น สถานที่คือมัสยิดนั้น มันคับแคบไม่เพียงพอที่จะรองรับผู้ที่จะมาละหมาดวันศุกร์ ได้ครบถ้วน นะมันล้นมัสยิดล้นไปจนกระทั่งไปอยู่ละหมาดกันตามข้างทาง ไปตามร้านค้าตามตลาดซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนัก นะ หรือ เกิดเหตุที่ ไม่พึงประสงค์เช่น คนในตำบลในหมู่บ้านหรือในเมืองนั้นมีความเป็นอริกัน ถ้ามาเจอกันเมื่อไหร่เกิดเรื่องเมื่อนั้น นะครับจะมีการ ฆ่าฟันกันจะมีการทำร้ายกัน ถ้าอย่างนี้ก็จะอนุญาตให้จัดตั้ง การละหมาดวันศุกร์นะอีกแห่งหนึ่งได้เพื่อ ดับฟิตนะห์ที่มันจะเกิดขึ้น หรือเหตุผลอีกอันหนึ่ง ก็คือเมืองนั้น มันกว้างใหญ่ไพศาล คนที่อยู่ชั้นชานเมืองจะมาละหมาดแล้วต้องเดินทางไกล เดินทางกันหลายสิบกิโล หรือนับร้อยกิโล นะอย่างนี้ก็เกิดความยากลำบากก็อนุญาตให้จัดตั้ง การละหมาดวันศุกร์ได้อีกแห่งหนึ่ง แต่หากปราศจากความจำเป็นแล้ว ไม่อนุญาตอย่างเด็ดขาด นะครับในการที่จะไปจัดตั้งละหมาดวันศุกร์ สาเหตุก็เพราะว่ามีหลักฐานจากการปฏิบัติของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ปรากฏอยู่ในตำรับตำราหนังสือหะดีษทั้งหลาย ว่า ตลอด สมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งที่เมืองมะดีนะห์ที่ท่านอยู่นั้นมีความกว้างใหญ่ไพศาล แต่ไม่ปรากฏว่ามีรายงานการละหมาดวันศุกร์ อีกแห่งหนึ่งภายในเมืองนั้นเลย ทุกคนที่อยู่ในนครมะดีนะห์จะเดินทางมาละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิดอันนะบาวีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เพียงแห่งเดียว จนกระทั่งมาถึงรัชสมัยของคอลีฟะห์อบูบักัร อุมัร อุสมาน อาลี คอคุลาฟะห์อัรรอชีดูนทั้งสี่ การละหมาดวันศุกร์ก็ยังคงเป็นไป เหมือนเช่นในสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นก็คือมีการทำเพียงแค่แห่งเดียว ในเมืองนครมะดีนะห์ เป็นอย่างนี้เรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงสมัย ตาบีอีนตาบีอิตตาบีอีน งั้นจาก เหตุผลตรงนี้ที่เป็น สิ่งที่ประจักษ์นะในการกระทำของท่านนบี การกระทำของบรรดาคุลาฟะห์ทั้งหลาย ทั้งที่มันมีความจำเป็นเพราะนครมะดีนะห์ถ้าเคยไปสัมผัสแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นเมืองเล็กๆไม่ใช่ตำบลท่าอิฐเหมือนกับบ้านเรา นะครับห่างไกลกันครับคนที่อยู่เขตชานเมืองจะมาที่มัสยิดนบีได้ต้องเดินนะครับสมัยก่อน แต่นบีก็ไม่อนุญาตที่จะมีการจัดตั้งการละหมาดวันศุกร์ในแถบชานเมืองเหล่านั้น อันนี้ก็เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า เรื่องของการละหมาดวันศุกร์ต้องมีแห่งเดียวภายในท้องถิ่นนั้น ไม่อนุญาตที่จะจัดตั้งขึ้นมาอีกอย่างเด็ดขาด อันนี้เป็นทัศนะนะครับของบรรดามาซาฮิบอัลอาร์บะ นะครับ คือทัศนะที่บอกว่าไม่อนุญาตให้มีการทำละหมาดวันศุกร์เป็นแห่งที่สอง ถ้าไม่มีความจำเป็น เป็นทัศนะของใครบ้างครับอยากจะอ่านให้ท่านพี่น้องฟัง ฮุวัลมัซฮับ อินดัลฮานาฟียะห์ ทัศนะนี้ที่บอกว่าไม่อนุญาตเนี่ย นอกจากความจำเป็นเนี่ย เป็นทัศนะของมัซฮับ เป็นทัศนะของมัซฮับ อิหม่ามอบูฮานีฟะห์อิหม่ามฮานาฟี วะฮุวะมาอะลัยฮิบะดุลมาลิกียะห์และก็เป็น ทัศนะที่ อุลามะที่สังกัดในมัซฮับมาลิกีได้ยึดถือ วัลมุอ์ตามัดอินดัชชาฟิอียะห์และเป็นทัศนะที่มุอ์ตามัดที่ถูกยึดถือในมัซฮับชาฟิอี กะมาอันนะฮูวัลมัซฮับุอินดัลฮานาบิละห์ ดังเช่นที่ทัศนะอันนี้คือมัซฮับของ มัซฮับฮัมบาลีเลยทีเดียว ซึ่งท่านอิบนุกุดามะห์ซึ่งเป็นปราชญ์ในมัซฮับฮัมบาลีก็ได้อธิบายยึดถือทัศนะนี้อย่างชัดเจน นอกเหนือจากนี้แล้วอุลามะในยุคหลังๆต่อมา เช่นชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์ก็ถือทัศนะนี้ ไม่อนุญาตที่ จะมีการจัดตั้งละหมาดวันศุกร์เป็นแห่งที่สองภายในท้องที่เดียวกัน ถ้าหากไม่มีความจำเป็น นะครับอิบนุตัยมียะห์ ซึ่งเป็นปราชญ์ที่สำคัญคนหนึ่งของโลกอิสลาม ก็มีทัศนะอย่างนี้เช่นกัน ในปัจจุบันนี้นะครับ คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการฟัตวา ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการถาวรของซาอุดิอาระเบียทำการฟัตวา ก็มีทัศนะอย่างนี้ นะครับ เชคอับดุลอาซิซบินบาสรอฮิมะฮุลลอฮ์ ซึ่งเป็นปราชญ์ใหญ่ของซาอุดิอาระเบียร่วมสมัยปัจจุบันนี้ ก็มีทัศนะนี้ด้วยเช่นกัน และไม่ใช่ท่านอับดุลอาซิซบินบาสคนเดียว ท่านเชคมูฮัมหมัดบินซอเลห์ อิบนุซัยมีนนะก็ มีทัศนะอย่างนี้เหมือนกัน นะ ท่าน อิบนุซัยมีนเนี่ยถึงขั้นเลยบอกว่าใครที่จัดตั้ง การละหมาด วันศุกร์เป็นแห่งที่สองโดยไม่มีความจำเป็น โดยไม่มีความคับขัน และก็อยู่ๆก็ไปตั้ง โดยความอยากเป็นอิหมัมหรืออะไรก็ตามเนี่ย ท่านบอกว่า เป็นสิ่งที่ฮารอม ไม่อนุญาต เป็นสิ่งที่บาป งั้นอุลามะที่เขาใช้คำว่าลายาจูส ไม่อนุญาตที่จะตะอัดดุด อิกอมะติลจุมอะห์อิกอมะติสศอลาติลจุมอะห์ คำว่าลายาจูสนี่มีสองนัยยะด้วยกัน ไม่อนุญาตก็แปลว่าฮารามอันที่หนึ่ง สอง ฮารามและยังไม่พอไม่ซอห์ด้วย ซึ่งก็มีอุลามะจำนวนมากได้กล่าวเช่นนี้ เหมือนกับที่ท่าน อิบนุซัยมีนได้ กล่าวเอาไว้ นะครับ ท่านอิบนุซัยมีนได้กล่าวไว้ในมัจมุอะห์ฟะตาวาวะรอซาเอ็นของท่าน ในหน้า65เล่มที่16บอกว่า วะอัมมาอิซาอุกีมัตอัลจุมุอฟีอัมกีนะตินมุตะอัดดิยะตินบิดูนิฮาญะติน อันหนึ่งถ้าหากว่ามีการจัดตั้งละหมาดวันศุกร์ขึ้นมาในสถานที่ต่างๆโดยกับไม่มีฮาญะห์ไม่มีความจำเป็นแล้ว ฟาลาชักกะอันนะฮาซาคิลาฟุสซุนนะห์ ไม่เป็นที่สงสัยเลยว่าการกระทำเยี่ยงนี้ถือว่าเป็นการ ขัดแย้งกับซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะคิลาฟุมากานะอะลัยฮินนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะคุลาฟาฮุรรอชิดูน และเป็นสิ่งที่คิลาฟกับสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาคอลีฟะห์ทั้งสี่ ได้ปฏิบัติวะฮุวะฮารอมุนอินดะอักซริอะห์ลิลอิลมิ สิ่งดังกล่าวอันนี้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ฮารอมที่เป็นบาปตามทัศนะของอุลามะส่วนใหญ่ ท่านพี่น้องครับ ด้วยปรัชญาของอิสลาม ต้องการจะสร้างความเป็นปึกแผ่น ประสานความรักความสมัครสมานสามัคคีกันโดยเฉพาะในหมู่บ้าน การไปจัดตั้งละหมาดวันศุกร์จึงเป็นการขัดกับอุดมการณ์หลักของอิสลามโดยสิ้นเชิง เป็นการสร้างความแตกแยก ซึ่งคนที่ปฏิบัติที่เป็นระดับหัวหัวผมไม่เป็นห่วงครับท่านพี่น้อง ที่ห่วงคือห่วงคนที่จะไปปฏิบัติตามโดยไม่รู้ เพราะเรื่องของการละหมาดวันศุกร์ก็เหมือนกับอิบาดะห์อื่นๆมันมีชูรูต มันมีเงื่อนไข ไม่ใช่ถึงวันศุกร์ก็ไปละหมาดอาบน้ำไปแล้วก็ไปละหมาดกันไม่ใช่ครับ วันศุกร์ที่จะ เกิดสำเร็จผลขึ้นมาในทางหลักการศาสนาที่เรียกกันว่าซอห์ ใช้ได้เนี่ยมันต้องประกอบขึ้นด้วยเงื่อนไขหลายประการ ซึ่งหนึ่งในเงื่อนไขนั้นก็คือจะต้องมีเพียงแห่งเดียวในท้องที่เดียวกัน ถ้าหากไม่มีความจำเป็น นี่เป็นชะรัตข้อหนึ่งของการจัดตั้งละหมาดวันศุกร์งั้นเมื่อไม่อนุญาตก็บอกตะกี้นี่มีอยู่สองนัยยะหนึ่งบาปด้วยและไม่ซอด้วย และอันที่สองก็คือ ทัศนะที่สองบอกว่าฮารามเฉยๆบาปแต่ว่าซอการละหมาด นะ ตกลง คนที่ไปจัดตั้งไม่ว่าที่ไหนนะครับ หนึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เนืองๆในสังคมประเทศไทยเราไม่พอใจกัน ก็ออกไปตั้งมัสยิดใหม่ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ห่างกัน คนที่ไปตั้งใหม่มัสยิดใหม่นั้นจะไม่เป็นที่อนุญาตเลยครับ นะถ้าหากว่าไม่ได้รับการอนุญาตจากอิหมัมหรือประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด เพราะเรื่องของมัสยิด มันเป็นเรื่องของนิติบุคคล มันเป็นเรื่องของการที่จะมีตาบัญญัติเรื่องของกฎหมายอยู่ นะที่ มีการระบุในตัวบทกฎหมายว่าประธานอิสลามประจำจังหวัดจะเป็นผู้ดูแลมัสยิด ในเขตการปกครองของตนแต่ละจังหวัดนั้น งั้นมัสยิดไหนไปจัดตั้งโดยไม่มีทะเบียน มัสยิดนั้นใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ครับในสมัยนบีมันเกิดขึ้นมามีเหมือนกันพวกมุนาฟิกูล พวกหน้าไหว้หลังหลอกแสดงตัวเป็นมุสลิมแต่ความจริงเป็นมุสลิมไปจัดตั้งมัสยิดขึ้นมา นบีสั่งเผา และก็มัสยิดนี้ก็ได้ถูกกล่าวขวัญไว้ในอัลกุรอานในซูเราะห์อัตเตาบะห์จนกระทั่งเป็นประวัติศาสตร์ให้เราได้ศึกษาจนกระทั่งมาถึงยุคของเรานบี เรียกมัสยิดแห่งนี้ว่ามัสยิดดิรอด มัสยิดที่จะสร้างอันตรายสร้าง ความระส่ำระสายให้เกิดขึ้น ในท้องถิ่น เป็นมัสยิดที่สร้างความแตกแยก แยกความเป็นพี่น้องของมุสลิม งั้นไม่ว่าจะมองมุมไหนทัศนะไหนของบรรดาอุลามะ มันเป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงเหลือเกิน งั้นเป็นห่วงคนตามอาจจะไม่รู้ในเรื่องของเงื่อนไขข้อกำหนดต่างๆนะครับของการที่ละหมาดวันศุกร์จะซ้อใช้ได้หรือไม่ได้อย่างไรก็ขอใช้มิมบัตนี้นะครับได้สื่อไปถึง และพวกเราที่เราร่วมกันอยู่ในมัสยิดแห่งนี้ก็ช่วยกันไปประชาสัมพันธ์ต่อด้วยว่าการละหมาดนอกเหนือจากมัสยิดท่าอิฐ ที่เรามาละหมาดกันนี้แล้ว ทุกคนจะต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบกับตัวเองที่ต้องไปตอบคำถามต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันกิยามะห์ การทำอิบาดะห์ต้องทำด้วยความรู้ ต้องทำด้วยความเข้าใจ ทำตามกันไม่ได้เด็ดขาด ครับก็ขอฝากนะเสียง อันอาจจะไม่ดังนักจากมิมบัตนี้ ด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงเพราะเราทุกคนมุ่งหวังในความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป้าหมายของเราคือสวรรค์ของอัลลอฮ์กันทุกคน เพราะงั้นผมเชื่อว่าทุกคนนั้นที่ละหมาดก็มีจิตบริสุทธิ์มีจิตใจที่สะอาด อยากที่จะได้รับรางวัลได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์แต่เผอิญว่าอิบาดะห์ที่เราจะถวายกับอัลลอฮ์นั้น มันประกอบไปด้วยเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ต่างๆมากมาย อามันที่อัลลอฮ์จะรับต้องเป็นอามันที่ถูกต้องต้องเป็นอามันที่มีความอิคลาสความอิคลาสอย่างเดียวไม่พอต้องประกอบด้วยความถูกต้องตามศาสนบัญญัติด้วยนะครับก็คงจะขอกล่าวเรียกร้องแต่เพียงเท่านี้นะครับด้วยความรักและก็ด้วยความห่วงใย จากหัวใจจริงๆนะครับอะกูลุกาลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะลากุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม